วันพุธที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 แรม 3 ค่ำ เดือน 11 เสียงที่ท่านจะได้ยินต่อไปนี้คือการแสดงพระธรรมเทศนา
ต่อไปเราก็พยายาม
ท่าน ก.วรานุรักษ์ วัดราษฎร์บำรุงหนองลีตำบลโพทะเล
รักษา จิต
อำเภอค่ายบางระจัน
ไว้กับกาย
จังหวัดสิงห์บุรี
รักษาใจไว้กับตัว รักษาจิตไว้กับกาย รักษาใจไว้กับตัว เป็นมรรคอริยสัจ ความจริง อันประเสริฐที่เป็นทาง ดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทางดำเนินไปซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ จิตมันไม่ยอมอยู่ จิตไม่ยอมอยู่กับกาย จิตไม่ยอมอยู่กับจิต จิต ชอบ จิตพอใจ ที่จะแล่นออกไป แล่นออกไปหาอารมณ์ที่ปรารถนา อารมณ์ที่จิตปรารถนา ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็เพราะว่า เราปล่อย จิต เราปล่อยมันจนคุ้นเคยทางนั้นแล้ว เหมือนปลาที่อยู่ในน้ำอ่ะ มันอยู่ในน้ำจนคุ้นเคยแล้วอ่ะ จับมันขึ้นมาบนบกมันดิ้น ดิ้นจนตายแหละ เพื่อจะลงน้ำ เพื่อจะกลับไปที่น้ำของมันนะ และธรรมชาติของปลาที่ยังไม่ตาย ปลาเป็นน่ะ มันไม่เคยหยุดนิ่งหรอกมันก็ว่ายของมันไปนู่นไปนี่ไปนั่นของมันนะ ก็เหมือนจิตเราน่ะ มันก็ว่ายไปนู่นว่ายมานี่แล่นไปนั่นแล่นมานี่อะไรของมันน่ะ แล้วมันได้อะไรขึ้นมาละที่แล่นไปนะ มันได้อะไรที่จิต วิ่งไปนั่นน่ะ มันได้อะไรที่จิตสัดสายไปนั่นน่ะ คำตอบก็คือไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเป็นสาระได้แต่สิ่งที่เป็น ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกไม่ชอบ หรือความ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะชอบ หรือไม่ชอบตัดสินใจไม่ได้ ความชอบก็เป็นโลภะกิเลส ไม่ชอบก็เป็นโทสะกิเลส ตัดสินใจไม่ได้ก็เป็นโมหะกิเลส เรารู้ไม่ทันนะออกไปชอบเราก็ไม่กำหนด ไม่ชอบเราก็ไม่กำหนด ตัดสินใจไม่ได้เราก็ไม่กำหนด ไอ้ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยมันก็เลยเฉยๆนั่นแหละ เพราะมันไม่รู้จะเอายังไงอ่ะ เราก็ไม่กำหนดอีก แต่ถ้าจิตไปจับอะไรชอบเรารู้สึกชอบเรากำหนดเลยชอบหนอ พอใจหนอยินดีหนอ จากโลภะกิเลสมันก็เป็นอโลภะ ทันทีเมื่อมีสติกำหนดลงไป ชอบหนอ ก็เป็นอโลภะ ไม่ชอบหนอ ก็เป็นอโทสะ ตัดสินใจไม่ได้หนอ ก็เป็นอโมหะ เป็น ธรรมชาติที่ตรงข้ามกับกิเลสนะ กิเลสคือโลภะ โทสะโมหะ ตรงกันข้ามก็คืออโลภะอโทสะอโมหะ และถ้าเกิดไม่มีโลภะโทสะโมหะ เพราะมันดับไปอ่ะ ก็นิพพานนะ แต่ถ้ามันยังไม่ดับ เราก็กำหนดไปมันจะได้เป็นอโลภะอโทสะอโมหะ และเราไม่กำหนดอ่ะมันก็เป็นโลภะ เราไม่กำหนดก็เป็นโทสะเราไม่กำหนดก็เป็นโมหะ ก็ได้โลภะโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะอยู่งั้นนะ นั่นแหละมันจึงคุ้นอย่างนั้นไง จิตมันจึงคุ้นไปทางนั้น จิตคุ้นกับกิเลส จิตไปทางกิเลส จิตคุ้นกับมาร สยบยอมมาร ยอม ตกอยู่ใต้อำนาจของมาร จิตมันก็ชอบไปกับมารนะ แล้วมารไม่เคยขัดขวางเลยถ้าไปทางของเขา ไปทางโลภะโทสะโมหะ ไม่เห็นมีอะไรมาขัดค้านเนี่ยไม่มีอะไรมีขัดเลย ก็เพราะมันทาง ของมารไง เนี่ยพอนั่งภาวนาเนี่ยให้กำหนดอะไม่กำหนดอะ เพราะมารมันไม่ให้กำหนดอะ แต่ถ้ากำหนดลงไปเนี่ยมารมันจะดิ้นเลยล่ะ จะบีบขาบ้างบีบแขนบ้างบีบเอวบ้าง ชวนจิตไปโน่นชวนจิตมานี่ เดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวทำนั่นเดี๋ยวทำนี่เดี๋ยวทำโน่น เราก็หลงไปกับมันนะนึกว่าดี นึกว่าดี นึกว่าใช่ นึกว่าถูก หารู้ไหมว่า นั่นคือทางมารทางของมารเส้นทางของมาร แต่เส้นทางของพุทธะเส้นทางโพธิเส้นทางของพระพุทธเจ้านะ มันไม่ไปอย่างนั้นนะมันอยู่กับตัวนี่จิตอยู่กับกายใจอยู่กับตัวนี่เส้นทางของโพธิ เส้นทางพุทธะเส้นทางของพระพุทธเจ้า พอจิต อยู่กับกายใจอยู่กับตัวอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็กำหนดตรงนั้นน่ะ สมมติว่าอยู่กับรูปนั่งอ่ะไม่สมมตินะตอนนี้เรานั่งอยู่ก็อยู่กันจริงๆอ่ะให้อยู่กับรูปนั่งสิ แล้วเรากำหนดว่า กำลังนั่งอยู่เนาะ มันยอมไหม จิตมันยอมไหม จิตมันยอมอยู่กับรูปนั่งไหม กำลังนั่งอยู่เนาะจิตมันยอมไหมล่ะ ถ้าจิตมันไม่ยอมอ่ะจิตมันคิดเราก็ ไม่เอาดิไม่เอารูปนั่งแล้วเอาที่จิตเนี่ย จิตกำลังคิดอยู่เนาะเอาที่มันคิดนั่นเลย ถ้าไปจับปวดนะเอาที่ปวดนั่นแหละ ปวดเนาะ ไปเอาเสียงนะเอาได้ยินเนาะอย่างเงี้ย แล้วเมื่อเรากำหนด สิ่งที่จิตไปจับเนี่ยกำหนด กำหนดกำหนด จนกระทั่งมันสมบูรณ์ของมันน่ะ มันได้ทั้งสติสัมปชัญญะอาตาปี จนกระทั่งเข้าขั้นสัมมาสติสัมมาทิฏฐิสัมมา วายาโมเนี่ย เข้าขั้นของมันนั่นแหละ แล้วเขาก็จะจัดการ ดึง เพื่อนอีกนะสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาสมาธิอะไรมันก็จะ รวมเข้ามาจนเป็น เอกสมังคี เอกสมังคี สามัคคีกันเป็นหนึ่งแปดรวมเป็นหนึ่ง อริยมรรคมีองค์แปดรวมเป็นหนึ่งพอเรากำหนดลงไปแล้วมันรวมเป็นหนึ่ง เช่นกำหนดเสียงว่าได้ยินเนาะ ถ้าเอกสมังคีมันก็จะเห็นว่า เสียงนั้น ปรากฏ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป กำหนดอีกมันก็เกิดดับอีกอย่างเงี้ย เห็นชัดจนไม่สงสัย เห็นมันเกิดแล้วดับจริงๆไม่สงสัย เสียงที่เรากำหนดว่าได้ยินเนาะ แล้วก็เห็นด้วยตาในตาใจตาปัญญาว่ามันเกิดและดับจริงๆไม่ได้คิดเอา ไม่ได้คิด แต่เห็นจริงๆด้วยปัญญาของเราอ่ะ ที่มันเห็นด้วยปัญญาก็เพราะว่าไอ้ มรรคทั้งหลายอ่ะมันมรรคน่ะมันเป็นมรรคจริงๆว่ากันเถอะ มรรคะมันเป็นมรรคก็เพราะว่ามันมีองค์ทั้ง8ครบอ่ะ แต่ตอนเรากำหนดเนี่ยว่าได้ยินหนอ มันมีแค่3นะ มันมีสติมีสัมปชัญญะมีอาตาปีนะมันยังไม่ถึง8นะ เพราะนั้นถ้าเราไม่กำหนด3ก็ไม่ได้3ก็ไม่มา ถ้ามี1หรือมี2เนี่ยโอ้กว่าจะครบ8ก็พอดีอ่ะ ตายก่อน แล้วขันธ์ห้าร่างกายมันทนอยู่ได้ไหมเล่ามันทนไม่ได้ นั่งแค่นี้มันก็ปวดเมื่อยอะไรไม่รู้สวดมนต์ว่าอะไรก็ไม่รู้ ชอบอยู่เฉยๆชอบพูดชอบคุย ชอบกิน ชอบนอน ชอบส่งจิตออกไปนอกกาย มันชอบอย่างนั้นอ่ะมันก็ยากอ่ะ ก็เอาว่ากันยาก เพราะนั้นก็เลือกเอาว่าเราจะเอาอย่างไงจะตัดสินใจอย่างไง จะมาเอาครึ่งครึ่งกลางกลาง มันก็เป็น ลูกครึ่ง เป็นลูกผสมไม่ได้อะไร บอก กับพวกที่บ้านคนที่บ้านบอกกับคนทั่วไปว่า ฉันมาปฏิบัติธรรมนะ ฉันมาปฏิบัติธรรม ฉันอยู่สำนักปฏิบัตินะ ฉันมาปฏิบัติธรรม แล้วทำหรือเปล่า ไม่ทำก็โกหกเขาอะดิ โกหกตัวเอง โกหก ชาวบ้านเขา หลอกลวงอะตรงนี้ก็เป็นมิจฉา อาชีโวอะไม่ใช่สัมมาอาชีโวซะแล้วหลอกลวงเขาแล้ว หลอกเขาว่าถือศีลแปด หลอกเขา แต่ศีลไม่ครบอ่ะ หลอกเขาอีกแล้วอ่ะหลอกตัวเองอีกแล้ว และใช่มรรคแปดมาครบโอ้โห มันยากอ่ะ อย่างน้อยถ้าเรากำหนดนี่ก็มาสามแล้วล่ะ กำหนดไปบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละมาครบทั้งแปดนั่นแหละ แต่ถ้าไม่กำหนดก็ เสียใจด้วย ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครช่วยใครได้ไม่มีใคร ทำให้ใครได้เราต้องทำของเรา ถึงบอกย้ำว่าให้สนใจตัวเองอย่าไปสนใจคนอื่น อย่าไปว่าใครทั้งนั้นแหละ เขาดีก็เรื่องของเขา เขาไม่ดีก็เรื่องของเขาอย่าไปว่าเขา ว่าตัวเองสิ ว่าตัวเองเนี่ย ทำไมเราส่งจิตไปในทางทุจริตทำไมเราส่งจิตไปในทางบาปทำไมจิตมันวิ่งไปหาอกุศลเนี่ย ทำไมอยากไปยุ่งกับชาวบ้านนักทำไมอะไรอ่ะเนี่ยเราต้องจัดการกับตัวเรานี่ อะไรที่ มันเป็นกุศลมันเป็นบุญมันเป็นความดีเราก็ทำ ไม่ต้องไปอวดใครไม่ได้ทำอวดใครไม่ได้ทำโชว์ใคร ไม่ได้ทำเพื่อใช้ใครเขามายกย่องเรา เราทำของเราเนี่ยสวดมนต์เราก็สวดของเรา ถึงเวลาก็สวดของเรา กรรมฐานเราก็ทำของเรา กรรมฐานมันจะเป็นกรรมฐานมันต้องกำหนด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  หลับก็ให้กำหนดฝันก็ให้กำหนดตื่นก็กำหนด ให้มันมีแต่คำว่ากำหนดอยู่ในหัวใจตลอดเวลาเราอะนะ มันถึงจะถึงขั้น มันถึงจะถึงระดับที่ มรรค จะรวมเป็น เอกสมังคี ความรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเชือก8เส้นแล้วก็มาฟัน เหลือเส้นเดียว แล้วถ้ามารวมกันเป็นเอกสมังคีเป็นมรรค อริยสัจจริงๆมันถึงจะละกิเลสตรงนั้นนะ ละกิเลสได้เด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดขาด ส่วนจะได้ระดับไหนอย่างไรก็เอาทำไป แต่ถ้าไม่กำหนดเลย ก็ ไม่เจอมรรคไม่เจอ แต่ถ้ากำหนดก็มีโอกาสเจอ เพราะนั้นก็เลือกเอาละกันนะ